ก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้อยู่กับผม ภูมิพัฒน์คำวงศ์เช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดใน Minecraft นะครับ นี่เรามาอยู่ใน ตอนที่ 6 กันแล้วนะครับ อุ๊บ นะครับผมโอ้แหลกแหลก จ้ะแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาให้อาหารไก่กันก่อน เฮ้ยลืมไปว่าเรา ให้อาหารไก่กันนะ ที่การให้อาหารไก่ที่ถูกต้องนะครับ Don't forget อย่าลืมเด็ดขาดนะครับกับวิธีการให้อาหารไก่ที่ถูกต้องนะครับ อย่างแรก ไป โอเค เขาน่าจะรอเราอยู่โอ้ได้ของ Dream Official ให้ไก่ตัว เจ๋ง ให้ไก่เฮ้ย เฮ้ย โอเคให้ไป Keep coding อ๋อ no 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 กำแล้วครับตอนนี้ รอ ให้ไก่กลับมากลับมา กลับมาครับกลับมารีบกลับมาเร็วเลยรีบมาเลย เดี๋ยวโอเค อยู่ตรงนี้นะ ไปเป็นโอ้ ปลอดภัย 100% ครับ โอเคไก่ตัวนั้นเราอย่าไปสนใจครับ วันนี้เราจะมาหา เดี๋ยวนะ วันนี้เราจะมาหาว่ามีเราจะมาสำรวจครับว่าเราจะเจอหมู่บ้าน NPC บ้างไหมเพราะว่าต้องการ หาหมู่บ้าน NPC สุดๆเลย ก็ไม่รู้ว่าจะหายังไงหมู่บ้าน NPC ฉะนั้น ผมจะออกตามล่าหมู่บ้าน NPC กัน วันนี้เลยนะครับถ้า ผมหาเจอกับผมโชคดีสุดๆผมเจอหมู่บ้าน NPC ฉะนั้นผมจะใช้วิธีการล่องเรือไป ก็จะได้เจออะไรบ้างนะครับ วันนี้ผมเอาเตียงไปด้วยแล้วกัน จะเจอไง ฉะนั้นจะได้ทำอะไรถูก โอเคนะครับเราจะมาใช้ทางนี้กัน ระวังนะ อย่างแรกครับเรามีเนื้ออยู่ไหม มีอยู่2อันนะครับ เอาชีวิตรอดได้อยู่ โอ้ยโอ้ทุก เดี๋ยวเลือดลดนิดหน่อยครับ ปึ๊บ เดี๋ยวเอ้า แค่ตรงนี้เฉย ไป เริ่มกันครับ จะหาเจอไหมวันนี้ไปเตียงผมอยู่ตรงนี้ ไปต่อครับ พรุ่งนี้ค่อยกลับบ้านเนาะ ผมลืมอะไรไปไหม เฮ้ย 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 เดี๋ยวนะ ผมเจอง่ายขนาดนี้เลยเหรอ เดี๋ยวหมู่บ้าน NPC อยู่ใกล้ขนาดนี้เลยเหรอ ผมไม่เคยรู้ นะครับ ผมเจออะไรบางอย่าง ผมเจอ เฮ้ย ไม่สามารถเข้าไปได้ ฉะนั้นผมจะต้องใช้วิธีการขุดแล้วล่ะ เดี๋ยวนะ ผมได้อะไร ได้ทอง เฮ้ยเดี๋ยว ล้อเล่นหรือเปล่า ผมไม่เข้าใจว่าเขาให้ทองฟรีเลยเหรอ เดี๋ยวนะ ผมเจอกับ บ้านแสนน่าสงสัยว่าทำไม มากันง่ายจริงๆ เดี๋ยวนะครับ ตรงนี้เป็นคลองของหมู่บ้านเลยโอ้ชัดเจน โอ้เดี๋ยว มันชัดเจนเลยครับ ผม หมู่บ้าน เจอทำไมผมเจอง่ายจัง ผมเจอกับหมู่บ้าน NPC ง่ายสุดๆเดี๋ยวนะ โอ้ใช่เลยครับ ผม ว่าใช่เลย ฮะผมมีอันนี้ด้วยเหรอ ลองใส่ดูสิ อ้าว สามารถ โอ้ my god ผม โอ้ เดี๋ยวนะ ผมมืดแล้ว สร้างบ้านตรงไหนให้ หัวจำ สร้างใกล้ๆบ่อน้ำก็ได้ครับ สบาย ครับ ใกล้ๆบ่อน้ำได้เลย อย่างแรกครับ เตรียมบะเตรียมตัว โอเค วางบ้านไว้ตรงนี้เลย มีอะไรบ้าง เจอกองหมวกนี้เอาไว้สำหรับสำรองครับ สำรอง โอเค จะดูว่าคืนนี้ โอเค ผมเจอกับหมู่บ้าน NPC อย่างง่ายดาย ว่าดี มีอะไรทำ ผมเจอ เดี๋ยวผมหาของ ผมเจอแกะ เดี๋ยว เจอแกะง่ายจัง ผมก็ไม่อยากจะฆ่าแกะนะ แต่ว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้มันจะกลับบ้านก่อน ไปให้อาหาร ไก่ อยู่ในห้อง ตื่น เขาขี้โกงครับ เขามานอนบ้าน เขามานอนเตียงผม โอ้ ไม่ได้แล้วนะ คุณอะ กลับบ้านครับ ผมไม่อยู่แล้ว โอเค วันนี้มาตัดต้นไม้กันตั้งแต่เช้ากันเลย อยู่หมู่บ้านเนี่ยปลอดภัย 100% นะครับ ว่ามันควรจะจดเส้นทางเอาไว้บ้างแล้วเนี่ย เจอหมู่บ้านใกล้ขนาดนี้เนี่ย โชคหรือเปล่า เป็นโชคไหมว่าโชค เจอง่ายจัง ว่าซีดนี้ผมว่าดีเลย เจอกับของกันง่ายๆ ง่ายๆด้านล่างมีอะไร โอ้ย โอ้ ชุบเดี๋ยว เชื่อว่าด้านล่างมัน กินก่อนกินก่อนทำแบบดรีมไม่ได้ครับผมทำแบบดรีมไม่เป็น เอาแบบไม่เลื่อนรถอ่ะ ให้เลื่อนรถน้อยที่สุดอ่ะ เลื่อนรถของผมนี่ ลดไปเยอะพอสมควรครับอ้าวเจอไม้ใหม่ครับ เอาไปทำใหม่โอเคเอาไปทำอุ๊บโอเคผมสร้างสำเร็จครับ อ๋อมีซ่อนตรงนี้ด้วยเก็บไป โอเคครับ เราเก็บหมด เฮ้ย เจอเนื้อปลาฟรีครับเดี๋ยวนะทำไมผมเจอกับเนื้อปลาที่ดีจริง ผมนี่โชคดีหรือเปล่าเนี่ย ทำไมผมเจอเนื้อปลากันง่ายจริงอ้าว แตงโม เจอกับแตงโม แตงโมสดชื่น ผมว่าเอาไปทำเป็น เฮ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวแตงโมมันอยู่ตรงไหนฮะ จึ๊บเอาไปค้าเป็นอะไรได้ ผมเก็บเอาไว้เลยครับแตงโม ฉันจะจำนายไม่เอาไปเยอะครับ เดี๋ยวเสียภาพลักษณ์ชาวบ้าน เขาเก็บมาตั้งนานแล้ว น้อยก็ได้เจอกับหมู่บ้าน NPC โหจังสวย จัดกันแบบเป็นระเบียบกันจริงหมู่บ้านหลังนี้หมู่บ้านนี้ครับผมว่าผมเจอของจริงด้วยล่ะ ผมว่าผมไม่ได้เตรียมอะไรมาก่อนนะ อะไรอ่ะ มันเป็นอะไรสักอย่างนะครับเป็นหลอดทดลองอ่ะ แต่ไม่สนใจครับผมหาของดีกว่า ผมไม่แน่ใจว่าทำไมผมโชคดีจังแต่ว่า หาของนู่นนี่นั่นเอาพวกนี้ไปปลูกได้ครับ ดีดีดี ชุบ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 โอเคไปสุด จบจบจบ บ้านเหมือนทรงไทยนะเนี่ยคือเขายกเรือเขายก เห็นไหมว่าเขายกบ้านขึ้น มันกับเมืองไทย บ้าน จะหาว่าเขามีอะไรบ้าง คิดแย่ๆเนาะผมเนี่ยขโมยอะไรได้บ้าง อย่างเยอะโอ้ขนมปัง สุดยอดครับ ผมว่านี่แหละคือเสบียงสำคัญสำหรับโลก ปัจจุบันผมพยายามหาอยู่นะเนี่ยว่า อะไรส้มไม่มี ว่าไม่ใช่ เอาไปก่อน ว่ากลับบ้านก่อนนะครับ โอเค ชุบชุบชุบ สวัสดีไอรอนโกเลม ทำไมผมไม่สวัสดีเขาตั้งแต่แรกเห็นเนี่ย โอ้ เดี๋ยวเจอป่า อ๋อไม่ใช่ อันนี้เอาไว้ครับ เลตโก กลับบ้านกัน อ๋อก็ประมาณถ้าเปรียบเทียบในเวลาจริงก็เกือบบ่ายแล้ว นะครับฉะนั้นควรกลับบ้านได้แล้วไปกลับบ้านกัน ผมจะจำแผนที่เอาไว้นะคะว่ามันประมาณตรงไหน และเราเจอได้ยังไงนะครับ ไม่จะสร้างบ้านหลังใหม่เอาไว้ดีไหมอ่ะมัน เรื่องแบบ ก็บอกว่าโชคดีสุดๆเลยนะผมเนี่ย เจอกันง่ายๆโอเคอ๋อมีหลุมด้วย นะครับผมหา จุดจะลงก่อน บ้านของผมเลย นะครับผม ลืมบ้าน อ๋อวางไว้ตรงนั้นฉะนั้นเรือมันก็ควรจะเก็บเอาไว้ เจือสาย โอเคตรงนี้อาจจะใช้ บ้านผมไหมปุ๊บมาเก็บไป ถูกครับ ตรงนี้ก็ควรสร้างท่าเรือไว้จำนะเนี่ย ช่างมันครับ แต่อย่างน้อยมันก็ยังจำอยู่นะ ผมคิดว่าทำเป็น smoker ดีกว่า smoker จะเป็น ผมลืมไปว่าทำลืมอะไร ปักท็อต ผมเชื่อว่าบ้านผมควรจะมีท็อตไว้บ้าง เพื่อความปลอดภัยของบ้านนั้นฉะนั้นควรจะมีท็อตเอาไว้นะครับ โอเคเป็นท็อตที่เปลืองที่สุดมากที่สุดแล้ว โอเค ความเลี้ยงไก่ด้วยโอเค คบเพลิงติดท็อตเอาไว้นะครับ แบบเต็มพิกัด ไม่เว้น โอเคฉะนั้นจะต้องไปคราฟใหม่เลย โอเคต้องขุด smoker ใหม่ครับโอเค ชึบเอามาเปลี่ยนเป็นอะไรเดี๋ยว อันนี้ ลืมไปครับตรงนี้ สามารถทำ smoker ชึบ โอเค ทำสำเร็จแล้ว smoker เดี๋ยวนะผมจะต้องเอามาทำเป็นงาน โอเคทำอะไรได้บ้าง ผมว่าจะเอา ไม่ชุดเกาะของตัวเองสักที จะดึกแล้วด้วย ไม่รู้แต่ยังไม่ดึกอ่ะแต่ว่าตอนนี้ผมหาไม้ก่อน ไปทำ นะครับฉะนั้น อยู่แบบนี้ก็ดีดีเห็นไหม ฉะนั้นเราควรจะสร้างท่าเรือไว้ก่อนนะครับ โอเค วันนี้ เจอหมู่บ้าน NPC ตั้งชื่อได้ไหมหมู เจอหมู่บ้าน NPC ปุ๊บ ชุบ ผมควรค้าไม้เพิ่มเนาะ จะได้อยู่แบบดีดีเรียบร้อยโอ้ อุ๊ฟเดี๋ยวผมรอดอู้ต้อง เอาไม่ใช่ ครับผมโอเค โอเคประมาณนี้นะครับ มันอยู่ง่ายๆสไตล์ผม ดูง่ายๆสไตล์พัตเตอร์ วันนี้ขุดหินบ้าง ไม่ได้ขุดเลยฉะนั้นวันนี้ควรขุดบ้างนิดหน่อยครับ วันนี้จะขุดประมาณ อย่างน้อยก็พอเก็บได้ แต่ว่าต้องรีบนอนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพวก monster จะ spawn นะครับ ก็กลัว monster อยู่นิดๆนะครับแต่ว่าก็ฆ่า monster มาหลายรอบแล้ว เอาเฮ้ยขึ้นไม่ได้ขึ้นได้แล้วครับ พื้นดิน บ้านสว่างสุดๆเลย โอเค กลับมาวางที่นอนได้ยัง ได้แล้วครับ มีอาหารพร้อมดื่มทำอะไร เพราะว่าอันนี้ผมว่าควรจะเก็บนะเดี๋ยวนะอย่างแรกที่ควรเก็บคืออันนี้ เราเก็บเข้าไป โอเค ฉะนั้นอันนี้หมวกทองคำนะครับ อย่าลืมเก็บเอาไว้ด้วยเพราะว่า ถ้าหายขึ้นมาเนี่ย นี่แหละอุปกรณ์หลักในการ ดำรงชีพ เนื้อซอมบี้ไม่ใช้ครับเอาเก็บ เพราะว่าเนื้อซอมบี้เองก็ไร้ประโยชน์อยู่แล้ว เอาแค่นี้ก่อนนะ บ้านผมเนี่ย เต็มไปด้วยของ ที่ไม่มีประโยชน์มากครับ โอเค ผมคิดว่าคลิปนี้ ยาวมาก ก็ จะ16 นาทีแล้วนะครับมันก็ขอจบแต่เพียงคลิปเพียงเท่านี้นะครับ คือผมก็จะปิดคลิปนะครับ อันนี้เป็นตอนที่ 6 รอติดตามตอนที่ 7 ได้เลยนะครับสำหรับคนรัก เอาชีวิตรอดใน Minecraft ของผมนะครับ ว่า จะ คืนหน้านะครับ คืนหน้าพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ cast Minecraft อีกนะครับ ถ้ารอดูก็รอดูได้เลยนะครับ และ ให้กดไลค์ให้ถึงประมาณสัก3ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับคลิปนี้นะ กด3ไลค์นะครับ ให้เป็นกำลังใจให้กับผม patter1905 นะครับ อันนี้ไม่ใช่คลิป Roblox เนี่ย อย่าลืมกดติดตามช่องภูมิพัฒน์คำวงด้วยนะครับ เอาไว้นะนอนก่อนนะครับ เอาเดี๋ยว ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกด กระดิ่งเพื่อไม่พลาดช่องคลิปใหม่ๆ คลิป Minecraft หรือไม่ก็คลิป Roblox ด้วยนะครับจะนอนได้ไหม โอเคนอนก่อน เดี๋ยวปิดคลิปนะครับ โอเค แล้วผมก็จะ มาเกี่ยวกับว่า คลิปต่อไปนะครับ ผมก็จะมีไปเรื่อยๆ จนผมก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับ เอาชีวิตรอด แบบนี้นะครับ ฉะนั้นก็อย่าลืมกดไลค์เอาใหม่นะครับ ผมเอา เทค2ฉะนั้นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดช่องผมนะครับ ภูมิพัฒน์คำวงฉะนั้นวันนี้ สวัสดีครับ